Be fine music. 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 Be fine music.
สวัสดีครับ ของเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เดี๋ยวพามาดูอะไรกันนะครับ วันนี้จะคุยเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ วันนี้ก็มีอะไรสนุกสนุกมาให้ดูละครับ วันนี้ฝนตกตอนนี้ผมทำคลิปอยู่เนี่ย ฝนตก6 โมงกว่าละ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย 7-8 <laughs> จำวันที่ไม่ได้ ดูนะครับ ดูอันนี้โรงเรือนก่อนนะ นี่โรงเรือนที่เราทำผักไว้นะครับ เดี๋ยวเราแทรกเข้าไปดูนี่เห็นไหมครับ นี่เขาอยู่ได้นะฮะเขาอยู่ได้ ข้างบนเป็นผ้าพลาสติกนะครับ อย่างที่เคยเอาให้ดูละอ่ะผมหลบฝนหน่อย ผมกางร่มไปด้วยทำไปด้วย นี่คือแปลงนะครับ แปลงเราทำแนวอย่างที่เคยกล่าวไว้นะครับว่าให้น้ำไหลล่องมาในฤดูฝนอย่างนี้นะครับ นี่ไหลลงไปอย่างนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ผมเคยทำคลิปแบบนี้มาแล้วล่ะครั้งหนึ่งแล้วก็จะเห็นว่าน้ำจะไหลนะครับ น้ำจะไหลจากด้านบนสูงๆอย่างนี้นะครับ นี่ก็ไหลตามร่องน้ำมาอย่างเงี้ยนะฮะ น้ำก็จะมารวมอยู่ริมขอบสระน้ำแบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่ เพื่อนๆดูนะ พอน้ำมาอย่างนี้ปั๊บนะครับ นี่ผมก็จะทำท่อนะครับ ท่อเชื่อมต่อ เป็นจุดรับน้ำข้างบนนี้เป็นหลังคาน้ำนะครับ หลังคาน้ำแล้วก็ไหลลงมาแบบนี้นะครับ คือบริเวณตรงเนี้ย ถ้าเป็นฤดูฝนนะ มันก็คงจะปลูกอะไรไม่ได้ละครับ นอกจากผักบุ้งแหละ <coughs> ผักบุ้งผักกระเฉดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ประชดนะ แต่ผมจะปลูกจริงบริเวณเนี้ย นี่นะฮะ เพราะว่าน้ำก็จะไหลรวมตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยก็จะมีท่อ นี่ตอนเนี้ยท่ออยู่ใต้น้ำเอาเป็นว่าเพื่อนๆดูฝั่งนี้ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นท่อ2 นิ้ว นี่ท่อ2 นิ้วก็จะลงตรงนี้นะครับ ลงน้ำตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นท่ออีก3 นิ้ว ผมมาต่อไว้2 อันนะครับ นี่จะเห็นเลย น้ำจะไหลลง ถ้าเอามือไปจับนะจะดังมากเลยแต่พอดีผมกางร่มนะครับ หนุ่มพีทติดภารกิจ <laughs> หนุ่มพีทติดภารกิจอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับโบกมือหย่อยๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่า ตก เห็นนะครับ นี่ท่อ3นิ้วน้ำก็จะมาลงอย่างนี้นะฮะ โอ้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 ยผมตก <laughs> เอาฝั่งนี้2นิ้วกันเห็นนะฮะ นี่เขาไหลมาอย่างนี้ ปลาที่เราเอามาเลี้ยงไว้ในนี้ครับ เขาก็จะ ถ้าเห็นน้ำเขาคิดว่าเป็นน้ำใหม่อะนะเขาก็จะ มาเล่นน้ำนะครับ มาเล่นน้ำจะมาโอ้โหเดี๋ยวผมจะล้มไหมเนี่ย <laughs> ทุลักทุเลอ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะครับ นี่ เลยนะฮะ นี่ท่อ3นิ้วตรงนี้นะครับ ระบายน้ำลงมา โน่นผมต่อเชื่อมจากข้างบนนะครับ ไหลลงมาอย่างนี้ แรงเลยละครับ ปลาก็จะมาชุมนุมกันนะครับ สารพัดปลา นี่เลย เมื่อกี้นี้ผมอยู่ตรงนี้ เห็นช้อนไหมครับ ช้อนกักปลา อีช้อนกักปลาเขาเรียกว่าอีช้อนนะครับ อุปกรณ์ผมนี่ พอดีผมไปเอาโทรศัพท์มาทำคลิปก็เลย ทุลักทุเลหน่อยเดี๋ยวผมพาไปดูหนุ่มพีท โน่นลงไปเป็นชาวประมงอยู่ตรงโน้นเลย พอดีปลาก็จะมาเล่นน้ำแล้วส่วนใหญ่ที่ได้ก็จะเป็นปลาซิว ที่จะมาเล่นน้ำนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกปลาตัวโตๆก็ไม่ค่อยได้ล่ะ เพราะว่าเป็น ช้อนถี่นะฮะ นะครับเขาเล่นน้ำ จริงยืนกักเฉยๆก็ได้แต่หนุ่มพีทเขาอยากเล่นน้ำเลย <laughs> ลงไปอย่างนั้นนะฮะ ก็ถือว่าได้เยอะนะผมว่าได้เยอะไหมรอบนี้
หน่อย
ได้หน่อยนึงเดี๋ยวยกตะกร้าให้เพื่อนๆดูบ้าง
แบบนึง
แป๊บหนึ่งนะครับพีทกำลังจับปลาอยู่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ปลาอะไร
ปลาซิว
ปลาซิวนะครับ ตัวโตไหมน่ะ
อันนี้ปลานิล
อันนี้ลูกปลานิลปล่อย <laughs> เดี๋ยวไปกินเขา1
หนึ่ง
2 3เอาขึ้นมาสูงเลย
สอง
นี่นะครับ โอ้ยกี่หมกเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> สองบ้านน่าจะได้นะเดี๋ยวดูหนุ่มพีทเขาจะ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ เนี่ยแหละครับ ก็เป็นวิถีนะครับ วิถีที่ เราก็ใช้ชีวิตอยู่กันอย่างเงี้ยครับ ในสระนี้ก็ก่อนหน้านี้นะครับปลาซิวที่พวกท่านได้เห็นเนี่ย เราก็มาปล่อยในปี ที่แล้วไม่ถึงปีละครับ ประมาณ9เดือนนะครับ9เดือนเขาก็ตัวโต ตัวเขาจะโตพอที่จะให้เราได้รับประทานกันแล้วครับ ที่ได้นี่ก็จะเป็นปลาซิวเป็นส่วนมากนะครับ
ปลานิล
อันนี้ต้นทิ้ง <laughs> ต้องปล่อยอีกนั่นแหละปลานิลไม่นะครับ คือลูกปลาเขาจะเยอะนะครับ ยิ่งถ้า เขาได้เห็นน้ำที่เป็นลักษณะเนี้ยนะครับ
ลูกปลา
เนี่ย ที่ลงมาอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็จะเป็นการกระตุ้นนะครับ กระตุ้นปลาทุกชนิดแหละ ให้เขาเกิดการวางไข่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าฝนตกหนักๆอย่างนี้ อย่างน้ำที่เพื่อนๆได้เห็นข้างบนนั้นนะครับ เขาก็จะ มาเล่นน้ำกันนะครับ ปลาตัวไหนที่ เหมาะต่อการเป็นอาหารได้อย่างตัวโตพอสมควรอย่างเงี้ย อันนี้ผมใช้อุปกรณ์ขนาดเล็กนะครับ เป็นอีช้อนเนาะแถวบ้านผมเรียกว่าอีช้อน อีช้อนถี่นะครับใช้
โอ้ยได้ปลาได้ลูกปลา ปลาอะไรอ่ะ
ไหน
เดี๋ยวนะ ปลา
<laughs> เอานึกจะหมดเวลาคลิปพอดี <laughs> น้องพีทกำลังนึกว่าเป็นลูกปลาอะไร
ปลายิสกอะไรที่
ปลาในเหรอ
ไม่ใช่ปลาใน
ปลายี่สกปลาขาวปลาไหน
ลูกปลา อี
เพื่อนๆนึกออกก็ดูไปนะ <laughs> น้องพีทนึกไม่ออกละเดี๋ยวนึกออกเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึง
ออก
<laughs> เนี่ยนะครับ เนี่ยฝนตกทีเราก็คือได้อาหารนะฮะถ้าถามว่าปกติแล้วเราเอาช้อนอย่างเงี้ยมาทำอย่างเงี้ยมันจะได้ไหมมันไม่ได้หรอกครับเพราะน้ำมันใสเนาะแต่พอดีวันนี้ความพิเศษของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยนี่นะครับ น้ำปล่อยจากด้านบนที่ผมโชว์ให้เห็นด้านบนละลงมาอย่างนี้นะครับ
นี่นะ
เดี๋ยวเรารอดูหนุ่มพีทกันอีกสักหนึ่งยก <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินดูบริเวณรอบๆกันนะครับ ว่าตอนนี้ของแค่น้อยฟาร์มเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับโอ้โหตรงนั้นลึก <laughs> ไปลึกขนาดนั้นมันจะได้ไหมนะ <laughs> ได้ไหมอ่ะ
ได้
เอาได้นะได้เยอะไหม แม่แต่ถ้าผมทำนะผมทำอยู่มุมโน้นเห็นไหมอุปกรณ์ผมวางอยู่โน้นอ่ะ
ได้ไป
ผมไม่ลงแบบพีทนะ <laughs> ตัวโตไหมอ่ะ
ได้ปลานิลครับ
โอ้ตัวไม่โตก็ปล่อยเขานะครับส่วนใหญ่เราวันนี้เน้นปลาซิวแหละ
ต้องดูดีๆเผื่อไม่ใช่ลูกปลาซิว
อ่ะ <laughs> น้องพีทมายกให้เพื่อนๆดูอีกสักรอบ ที่จะได้พาเพื่อนๆไปดูบริเวณโดยรอบของแค่น้อยฟาร์มนะครับ ดูกันอีกสักรอบนะครับนี่แหละคือผลผลิตแห่งฟาร์ม เนี่ยโอ้เดี๋ยวใบยงใบหญ้าเต็มไปหมดเลย นี่นะครับบอกถึงอะไรบอกถึงว่าเมื่อประมาณ 8-9 เดือนที่แล้วเนี่ย ผมได้คิดว่ามันจะต้องได้แบบนี้ คือตอนนั้นก็เห็นก็ศึกษาก็ดูตามรูปแบบต่างๆที่เขามีเป็นตัวอย่างมาให้เราดูเนาะแต่เราก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะได้แบบนี้จริงๆเราจะได้อาหารแบบนี้จริงๆนะครับแล้วก็การกักเก็บน้ำที่ทำด้านบนให้เป็นหลังคาน้ำแล้วน้ำก็ไหลลง โดยที่เราไม่ต้องไปเสียค่าไฟหรือว่า ค่า น้ำมันในการสูบน้ำ ผันน้ำจากเหมืองที่อยู่ด้านกระโน้นนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาตรงนี้ไม่ต้องนะครับเรารอฝนตกที น้ำแทนที่จะไหลลงไปสู่ แหล่งต่างๆที่เป็นแหล่งธรรมชาติแบบทุ่งนาบ้างแล้วก็เหมืองด้านโน้นบ้างไหลเปล่าก็ไม่เปล่านะครับเราดัก เก็บน้ำทุกหยดนะครับแล้วก็มาลงในภาพที่พวกท่านได้เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปดูข้างบนอีกทีนึงนะครับตรงนี้ก็ปล่อยให้พีทเขาทำภารกิจนี้ไปตอนนี้จะมืดละ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างบนกัน ย้ายขึ้นมาข้างบนแล้วครับ <laughs> ข้างล่างก็ปล่อยให้พีทจัดการไปนะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับ เรามีพื้นที่ slope ลาดเอียงอย่างนี้ เพื่อนๆคนไหนที่มีพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับ เราก็ดักน้ำได้นะครับ เราจะทำเป็นหลังคาน้ำนะครับ พื้นที่ด้านบนเนี่ยปกติเราก็จะ ปลูก ผักนะครับ ถามว่าโอ้โหแล้วน้ำเจิ่งนองขนาดนี้ มันจะปลูกอะไรได้ไหมนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวมันก็ไหลไปหมดนะครับ นี่ไหลไปตรงท่อนี้ เดี๋ยวเพื่อนคอยดูนะ ผมทุลักทุเลนิดนึงแต่อยากให้เห็น นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ แนวท่อกัน นี่ตรงนี้ปกติผมทำไม้เสียบไว้ แต่ นี่ไม้มันอยู่ใต้น้ำไปละ นี่นะครับ นี่ท่อ ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ อุ้ยน้ำดูดแรงมากนะครับ3 นิ้ว ดูดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปลงตรงโน้นนะครับ ตรงที่หนุ่มพีท จับปลาอยู่ นี่ นะครับ นี่แหละครับ วันนี้มาทำให้เห็นเลยว่าถ้าเราบริหารจัดการน้ำดีๆนะครับ เราก็จะได้น้ำใช้ในการเกษตรของเรานะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรช่วงหลังๆเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องฝนแล้งเนาะ ถ้าตกทีปุ๊บนี่ก็ ถ้าเราบริหารจัดการน้ำดีๆอ่ะเราก็สามารถกักเก็บน้ำได้นะครับ ตอนนี้ของเข้น้อยฟาร์ม ของเราเนี่ย ตอนแรกเนี่ย ผมก็คิดแหละว่าทำสระเนี่ยไปอ่ะมันจะคุ้มไหมอ่ะบริเวณนี้ไม่มีน้ำบาดาลนะครับ ยังไงก็เจาะลึกมากนะครับ ซึ่งลึกมากๆเนี่ย เวลาเราเอามาทำการเกษตรก็ไม่ดีอีกนั่นแหละครับ เพราะว่าน้ำก็จะกร่อยเนาะค่อนไปทางน้ำเค็มนะครับทำให้พืชของเราไม่เจริญเติบโต ผมก็คิดว่าเอ๊ะทำไงดีที่จะเก็บน้ำฝนหรือว่า เอ๊ะทำยังไงที่จะดึงน้ำจากคลองชลประทานนู่นตรง แนวต้นไม้สูงๆนั่นแหละครับ ดึงน้ำขึ้นมาใช้ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะสูบแหละ แต่พอดีได้แนวเนี้ย แนวทางนี้แหละ โคกหนองนาโมเดลผมก็จำลองมาปรับใช้นะครับ ผมก็ ผันน้ำกักเก็บน้ำมา ทำให้ทุกท่านเห็นนะครับ ตรงท่อ ซึ่งการเก็บน้ำตรงนี้มีทั้งหมดอยู่3ท่อเนาะ ตรงที่โชว์ไปตรงพีทอยู่โน้นก็อีกท่อหนึ่งแล้วครับ ท่อ2นิ้ว แล้วก็มุมโน้นนะครับ โน้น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 มุมสระฝั่งกระโน้นน่ะ ผมเก็บ อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งน้ำจะไหลลงมุมโน้นของพื้นที่นะครับ ก็ไหลลงตรงโน้น ปลาก็สวนเสเฮฮาสนุกมากนะครับ ปลาก็สนุก เราเองเราก็ สนุกกับการใช้ชีวิตอย่างนี้นะครับ หนึ่งได้ปลารับประทาน วันนี้ได้เยอะนะ ได้2ครอบครัวเลยครับ ทั้งบ้านของ น้องพีทเขา แล้วก็ฝั่งของ บ้าน ผมเองนะครับ นี่ช้อนที่เห็นทุกท่านเห็นนะก็ขอบคุณแม่นะ แม่ก้อนเนี่ยแกก็ทำไว้ให้เนาะ แกเป็นเซียนมากเลยเรื่องเนี้ย <laughs> แกก็ทำไว้ให้คนละอันบอกว่าเอาไว้ กักช้อนปลานะครับ ในฤดูฝนนะครับ สุดท้ายท้ายคลิปนะครับ ก็ฝากแนวคิดฝากแง่คิดนะครับ ก็คือการกินอยู่ที่เรียบง่ายนะครับ การอยู่แบบ พอเพียง แต่ก็ต้องให้มันเพียงพอก่อน <laughs> บางครั้งเราไปอ้างใส่พอเพียง แต่ซึ่งมันก็ไม่พอเพียงต่อการ ทำมาหาได้ของเรา มันก็ไม่ถูกต้องนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าจะพอเพียงได้เนี่ย เราต้องทำให้มันเพียงพอต่อความต้องการขั้นพื้นฐานของครอบครัวในแต่ละครอบครัวก่อนนะครับ วันนี้ของเข้น้อยฟาร์มชาแนลก็เป็นหนึ่งตัวอย่างเล็กๆนะครับหนึ่งตัวอย่างเล็กๆน้อยๆให้ทุกท่านได้สะกิด ต่อมคิดนะครับว่า ท่านจะทำอะไรในพื้นที่ของท่านได้บ้างนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีพื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆ ถ้าผมนะสามไร่เนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเราไปมองคนที่เขามี10ไร่ แล้วเห็นว่าเขาทำได้ เราก็จะไปบอกเราก็จะพูดในมุมที่ลบว่าก็เขาที่นาเยอะที่ไร่เยอะเขาถึงทำได้แต่ที่จริงไม่ใช่นะฮะอย่างพื้นที่3ไร่อย่างเงี้ยแบ่งพื้นที่ออกเป็น3ส่วน ทำนาทำสระน้ำแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็ปลูกผักแล้วก็ทำที่พักอาศัยอย่างเงี้ยมันก็พอที่จะทำได้นะครับหรือบางคนที่มีพื้นที่น้อยกว่านี้เขาก็ทำได้อีกนั่นแหละครับโดยที่เขาฉลาดพอที่เขาจะคิดแล้วก็จะทำนะครับมันอยู่ที่ความคิดนะครับผมวันนี้มาให้เห็นว่านี่ การบริหารจัดการน้ำตั้งแต่8เดือนที่แล้วตั้งแต่ความคิดใดๆหลายๆอย่าง มาสะใจมากตรงที่ เห็นปลาไหมครับเห็นเราช้อนปลาไหมนั่นแหละครับ เราได้ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับตรงนั้นน่ะมันสนุกสนานด้วยซ้ำไปแล้วก็ได้อาหารได้แหล่งอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการในเรื่องของโปรตีนครบถ้วนนะครับตรงนี้ อย่างนั้นก็วันนี้มีอะไรดีๆก็ ฝากติชมฝากคอมเมนต์ฝาก Subscribe ฝากติดตามให้กำลังใจพวกเรามีความเห็นมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีแนวทาง ใดๆที่จะชี้แนะ ติ <laughs> แนะนำเราได้นะครับใต้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับวันนี้สองหนุ่มอินซีนะครับนายตุ้งกับหนุ่มพีทนะครับของเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับโดย ของเข้น้อยฟาร์มเกษตรอินทรีย์ขั้นบันไดนะครับก็พามาพร้อมกับความชุ่มชื้นของเม็ดฝนแล้งนาน <laughs> นี่ก็ตกได้ไม่กี่วันนะครับแต่วันนี้ถือว่าตกเยอะสุดแล้วก็มีน้ำให้เห็นตรงท่อระบายน้ำตรงโน้นแล้วก็โชว์ให้เห็นถึงการได้ปลาตรงมุมโน้นที่หนุ่มพีทเขากำลังทำได้อยู่นะครับวันนี้พวกเราต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
Be fine music. Be fine music. Be fine music.